สวัสดีจ้าเด็กๆ มาพบกับครูวานอีกแล้วนะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ โดยวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการระมัดระวังตนเองให้พ้นจากอุบัติเหตุและการรักษาสุขภาพค่ะ ครูวานมาแต่เสียงใช่ไหมครูวานอยากให้เด็กเห็นหน้าจอที่ชัดเจนนะครูวานก็เลยแอบอยู่ข้างหลังนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องการระมัดระวังตนเองให้พ้นจากอุบัติเหตุแล้วก็การรักษาสุขภาพ ไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย นะคะ เรื่องการระมัดระวังตนเองให้พ้นจากอุบัติเหตุนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมจากภาพจะเป็นห้องของเล่นใช่ไหมที่ยังไม่เก็บใช่ไหมการระมัดระวังก็คือการเก็บของใช้ให้เข้าที่เก็บของเล่นให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อย เพราะอะไร เพราะว่าเด็กๆจะได้ไม่เหยียบไม่สะดุดไม่เตะของเล่นนั่นเองแล้วก็สะดุดหกล้มหรือว่าของเล่นพังเสียหาย ดังนั้นเพื่อการป้องกันอุบัติเหตุก็ต้องเก็บของให้เข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ อยู่ตรงไหนก็ไปเก็บไว้ที่เดิมนะจ๊ะเด็กๆ มาดูสไลด์ต่อไปค่ะ เรื่องการระมัดระวังตนเองให้พ้นจากอุบัติเหตุนะคะ ก็คือเห็นไหมเห็นจากรูปไหม การเล่นนั่นเอง เราจะเล่นโดยไม่โลดโผนนะคะ เล่นรู้จักการระมัดระวังการแกว่งชิงช้าก็จับให้มั่นแล้วก็นั่งให้เรียบร้อยไม่ยืนบนชิงช้า การเล่นสไลเดอร์ก็เอาขาหรือเท้าลงมาข้างล่างนะคะ ไม่ใช่เอาหัวลงจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักการแบ่งปันกันเล่นเล่นอย่างเล่นด้วยความระมัดระวังต่อแถวเพื่อนเล่นนะคะเนี่ยสองคนเนี่ยก็เล่นด้วยกันระมัดระวังผลัดกันอ่าคนนี้ฉันจะออกแรงนะเธออยู่ข้างบนฉันอยู่ข้างล่างสลับกันนะคะ นี่แหละก็คือการเล่นที่ปลอดภัยไม่เล่นโลดโผนรู้จักการแบ่งปันในการเล่นนะคะ สไลด์ต่อไปนะคะ การเล่นนะคะ คือเราหลีกเลี่ยงของเล่นที่ส่งเสริมความรุนแรง เช่นพวกอาวุธต่างๆนะคะ เพราะว่าการเล่นพวกอาวุธต่างๆ เช่นมีดอย่างเงี้ยเราอาจจะพลั้งอาจจะเกิดอันตรายหกล้มมีดบาด เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ พวกอาวุธต่างๆ ไม่อยากให้เด็กๆเล่นเลยเป็นการส่งเสริมความรุนแรงเนาะ ถ้าเด็กๆอยากจะใช้อาวุธนั้นจริงๆพวกปืนอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นคุณตำรวจคุณทหารใช่ไหมเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ ทางราชการนะคะถึงสามารถใช้อาวุธอย่างนี้ได้อย่างถูกต้องนะ เด็กๆก็ควรจะเล่นเนี่ยเห็นไหม เห็นเพื่อนเขาเล่นไหม เล่นบทบาทสมมุติ เป็นแม่ เป็นแม่ เป็นลูก เล่นของเล่น เล่นบล็อกตัวต่ออย่างเงี้ยค่ะ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการจะดีกว่าเล่นพวกอาวุธต่างๆนะคะ เอามาดูสไลด์ต่อไปนะคะการระมัดระวังตนเองอีกอย่างหนึ่งก็คือการรู้จักกฎกติกาอย่างเช่นการปฏิบัติตนตามกฎหมายจราจรนะดูตัวอย่างเด็กทั้งสามคนเขาเดินข้ามถนนตรงไหนคะตรงทางม้าลายค่ะแล้วก็ดูสัญญาณไฟจราจรด้วยสัญญาณไฟแดงโอเครถเขาหยุดแล้วเราก็ข้ามไฟเขียวรถเขาวิ่งเด็กๆอย่าไปวิ่งตัดหน้ารถเด็ดขาดนะลูกนะเดี๋ยวเขาเบรกไม่ทันจะชนเราได้ไฟเหลืองเด็กๆรถเขาบางคันเขาก็จะยังไม่จอดนะเด็กๆต้องรอให้เป็นไฟสีแดงก่อนไฟจราจรเป็นสีแดงแล้วก็เดินข้ามตรงทางม้าลายแล้วก็ทางที่ดีจับมือคุณพ่อคุณแม่มองซ้ายมองขวาก่อนจะเดินข้ามถนนนะคะและอีกอย่างหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกเนาะมีเด็กๆน้องเติร์ดตอนเรียนออนไลน์ใส่หมวกด้วยใส่หมวกกันน็อกจะดีมากบางคนบอกครูวันว่าข้ามสะพานลอยสิคุณครูได้เยี่ยมมากควรได้คำตอบที่ไม่ได้อยู่ในสไลด์ได้เลยเก่งมากเลยนะคะข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือข้ามสะพานลอยนั่นเองก็จะปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็รถที่ขับขี่มาด้วยเนาะอ่ะต่อไปเรามาดูสไลด์ต่อไปเลย การรักษาสุขภาพนะคะแน่นอนล่ะเราต้องรับประทานอาหารให้ครบ ห้าหมู่หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขันหมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลังหมู่สามกินผักต่างๆสารอาหารมากมายกินเป็นอาจินหมู่สี่กินผลไม้สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามินหมู่ห้าอย่าได้ลืมกินพวกไขมันทั้งสิ้นให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะแล้วก็ดื่มน้ำวันละแปดแก้วดื่มนมเพื่อจะได้กระดูกและฟันแข็งแรงนั่นเองจ้า มาดูต่อไปการรักษาสุขภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเองรู้จักการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานเตะฟุตบอลตีแบดเล่นวิ่งออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทั้งร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเรามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็จะพร้อมที่จะเรียนรู้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปในวันข้างหน้านะนี่แหละคือเรื่องที่เราจะมาคุยกันนะคะเอาอุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเองนะลูกนะขอให้เด็กๆป้องกันตัวเองให้ดีนะคะจากอุบัติเหตุอุบัติเหตุนั้นจะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเองนะสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้ควรก็มาพบกับเด็กๆเป็นวันศุกร์แล้วนะคะเราจะมาพบกันใหม่ในวันอังคารนะคะวันหยุดวันวันเสาร์จะเป็นวันอาสาฬหบูชาวันอาทิตย์วันหยุดแล้วก็วันจันทร์วันหยุดชดเชยนะคะอยู่ที่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติป้องกันตัวเองจากโควิดนะลูกนะเป็นห่วงทั้งผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูวันขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย See you again นะคะ